Hi สวัสดีค่ะทุกคนฟ้าเองนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงมากินกันค่ะ ฟ้าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube มาใช่ไหมเขาทำคือส่วนใหญ่อะคุณจะฮิตทำอ่าไข่ดองน้ำปลากันใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ฟ้าจะมาทำ ไข่ดองน้ำปลาร้านะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าฟ้าไม่เคยทำไข่ดองน้ำปลาหรือไข่ดองน้ำปลาร้าเลย แล้ววันนี้เราก็จะลองมาทำกันดู ค่ะแล้วเมื่อวานนะคะฝ่าไปซื้อไข่มาใช่ไหมแล้วก็คือ ไข่แตกจ้าไข่แตกไปสี่ฟองเนี่ย ไม่ต้องถามเลยว่าซุ่มซ่ามขนาดไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแยกไข่กันก่อนนะคะ โอ้ยไข่แตกไม่ได้แล้วลูกนี้ หนึ่งฟอง คือไข่มันเย็นใช่ไหมล่ะแล้วพออยู่ในตู้เย็นอ่ะมันก็จะจับตัวเป็นก้อน มันก็เลยจะแยกยากหน่อย สองฟอง สามฟอง เราต้องตอกไข่เพิ่มนะคะเพราะว่าไข่เราไม่พอ เฮ้ย เกือบต้องแตกอีกแล้ว จะได้กินไหมเนี่ยทุกคนคือฟ้าซุ่มซ่ามมาก คือแบบ ใครใช้ไม่ได้อ่ะอืม ไข่ขาวเราจะเก็บไว้กินนะคะเก็บไว้เจียวได้เพราะว่าฟ้า ฟ้ากลับมากินคลีนอีกแล้วนะอยากทำคลิปอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า โอเคสองสี่ห้า เราจะทำแค่ห้าฟองพอนะคะเพราะว่าฟ้า ฟ้ากินคนเดียว โอเค เราพักเอาไว้ก่อนนะมันจะแตกหรือเปล่าเนี่ย พริกกับกระเทียมกัน ไข่ไข่ต้องเป็นไข่ปลอดสารด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไข่ที่มันไม่ปลอดสารนะมันกินดิบไม่ได้ เราใช้เยอะหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราลองหั่นดูก่อนนะ หั่นตามที่ชอบเลยนะคะ ฟ้าก็ ไม่มีเทคนิคอะไร แล้วก็ทำไม่เป็นด้วย แต่อยากลองทำนะ มันอันใหญ่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราหั่นครึ่ง แล้วก็อันนี้ พริกนะคะ ใครชอบเผ็ดมากใส่มากเลยนะคะ ใคร กินเผ็ดไม่ได้ก็ใส่นิดเดียวพอ พอเป็นพิธี และฟ้าคือหนึ่งในนั้น กินเผ็ดไม่ได้ แล้วเมื่อกี้ออกไปซื้อน้ำตาลมะพร้าวมาใช่ไหมน้ำตาลปี๊บ ร้อนมาก คือไม่ถึงยี่สิบนาทีคือแบบเหงื่อท่วมอ่ะ เพราะว่าฟ้าใส่แมสสองชั้นใช่ไหมล่ะ กลัว กลัวโควิด หายใจไม่ออกจ้า จะตายก่อนเป็นโควิดแล้ว ตายเพราะแมสนี่แหละ ไม่ใช่เพราะโควิด มันอาจจะดูเหมือนกับฟ้าหั่นไม่ถนัดนะคะ เพราะว่าฟ้าถนัดซ้าย คนถนัดขวาเขาจะดูแล้วแบบ มันขัดใจอ่ะ ได้ยังอ่ะทุกคน แค่นี้ได้ยัง หรือน้อยไป และนี่ก็คือไข่แดงที่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกกับกระเทียมนะคะ หั่นทำใจชอบเลยนะคะ ฟ้าจะทำแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าฟ้ากินคนเดียว โอเค เรามาเริ่มจากใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ มันต้องใส่เยอะขนาดไหนอ่ะ คนเลยค่ะ ใช่ไหม ไม่รู้ถูกไหมนะ เขาต้องร้อยมันเดือด หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ เล็บฉีกอีกแล้วทุกคน คือซุ่มซ่ามมากจริงๆอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ยาวนะเล็บฉีกแล้ว งงมากแม่ เราจะใส่อันนี้สักก้อนหนึ่งนะ อืม แล้วก็ ฟ้าซื้อมาแค่นิดเดียวนะน้ำตาลปี๊บ เราจะใส่ผสมกัน มันจะติดกระทะหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึงลูกใจเย็น ตักใส่ลงไปเลย ฟ้าใช้แค่นี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันเพราะว่าฟ้ากะไม่ได้ ไม่เคยทำ เราใช้ สัญชาตญาณล้วนๆ ควันขโมงเลยเนี่ย เหมือนว่ามันจะได้แล้วนะคะทุกคน เราต้องคนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ สีมันได้หรือเปล่าทุกคน โอเค เสร็จแล้วเราก็ตั้งทิ้งเอาไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันหายเย็นนะคะ อย่าใส่ไปทั้งๆที่มันยังร้อนอยู่นะ เดี๋ยวมันจะเป็นไข่สุกนะ ไม่ใช่ไข่ดองปลาร้า โอเค เดี๋ยวรอให้มันหายเย็นแล้วมาเจอกันอีกที โอเค ได้แล้วนะคะทุกคน หลังจากที่น้ำ น้ำ น้ำปลาร้าของเราเย็นแล้วนะคะ น่าจะเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองเอามาใส่ในไข่กัน ต้องให้มันเย็นก่อนนะ เดี๋ยวไม่นั้นมันจะเป็นไข่ ไข่สุกเอา ไข่ต้ม โอเค เดี๋ยวมาใส่กัน แล้วก็ใส่ พริกลงไปเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ฟ้าไม่มีพริกสีเขียวนะคะ มันก็เลยดูแบบ <laughs> ดูจืดชืดไปหน่อย มันจะทิ่มไข่เราแตกไหมเนี่ย โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอามันอะ ไปใส่ในตู้เย็นนะ หน้าตาไข่ดองน้ำปลาของเรานะคะ เดี๋ยวเราต้องเอามันไปใส่ตู้เย็นกัน โอเค อย่าลืมปิดฝาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องปิดฝามันก่อน ระวังไข่แตกนะคะ โอเค ใส่ไปเลย เดี๋ยวอีกประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมมันกัน เดี๋ยวตอนนี้เราต้อง ต้องรอให้มันแข็งตัวก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเจอกันค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนนี่ก็ผ่านไป ประมาณ ที่จริงอ่ะ ฟ้าว่าฟ้าจะ กะจะแช่แค่แปด หกถึงแปดชั่วโมงนะ แต่คือเมื่อวานฟ้าไม่ค่อยสบายก็เลยเออไม่ได้ทำคลิปก็เลยมา มากินเช้านี้ก็คือกลายเป็นว่าหนึ่งวันพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวมาเรามาเปิดดูกัน ฟ้าก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาชิมน้ำมันก่อนนะ อืม อร่อยเลย เพราะเราใส่พริกลงไปด้วยไง เราก็ราด น้ำปลาร้านี่ไปด้วยนะ เพราะมันอร่อย ฟ้าได้สั่งปลาหมึกมากินด้วยนะ เพราะว่าแค่นี้คงไม่ทาน ฟ้ายังไม่ได้กินอาหารเช้ามาเลยแล้ว หิวค่ะ คำเดียว โอเค แต่เราลองมาชิม มาชิมไข่เปล่าๆกันก่อนนะ มันไม่ได้แข็งมากนะทุกคน มันยังเยิ้มๆอยู่เลยด้านใน อร่อยเลยค่ะ มันไม่ได้เค็มมากนะ เพราะว่าแบบ มันนัวบอกไม่ถูก อยากให้ทุกคนลองทำกินอะ แต่แบบ วิธีฟาร์มมันก็ไม่รู้อะ น่าจะสำเร็จเลยเนาะ <laughs> ฟ้าก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะไม่เคยทำ ไม่รู้ว่าแบบ แบบเนี้ยมันสำเร็จหรือเปล่า แต่มันก็แข็งตัวอยู่นะ มันก็ได้แหละเนาะ คืออร่อยมาก ไอ้เผ็ด <coughs> กินพริกเข้าไป อืม มันดีมากเลยค่ะ ฟ้าก็เคย เคยกินแบบกุ้งดองน้ำปลานะ แต่ฟ้าไม่ได้ทำเอง ฟ้าสั่งมาจากร้าน ฟ้าว่าของดองปลาร้าอร่อยกว่า แต่มันก็แล้วแต่ความชอบของ ของบุคคลนะ เพราะว่า นั่นแหละ ฟ้าชอบแบบนี้ น่าจะได้ทำกินบ่อยแล้วมั้งเนี่ย อืม ดีมาก ไหนให้ทุกคนดู นี่นะคะ อืม คือดีมาก กินกระเทียมเข้าไปด้วย ลองไปลองทำกันดูนะ แซ่บมาก ฟ้าน่าจะต้องปิดคลิปได้แหละ เดี๋ยวทุกคนบอกว่ากินเพลินไปหรือเปล่าเนี่ย มาอร่อยนะทุกคน จริงๆ ปลาหมึกด้วย อร่อยมาก โอเค <laughs> ฟ้ากินเพลินไปแล้ว งั้นฟ้าก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คือ ไข่ดองน้ำปลา ถ้าพูดอ่ะมันก็ไม่ได้ได้ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่หรอกเนาะ เพราะว่าแบบ มันก็เป็นไข่ดิบเนาะ แต่ก็ยังไงก็เลือกไข่กันดีๆ แล้วก็อยากกิน เหมือนกับอยากกินของดิบติดๆกันทุกวันนะ เพราะว่าก็เรื่องสุขภาพอ่ะเนาะ แล้ว ก็ช่วงนี้ก็โควิดด้วยกินของดิบมันมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฟ้าก็ขอจบเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย